การนวดเท้าเพื่อสุขภาพ เริ่มจากการนวดเท้าซ้าย โดยการใช้ส้นมือทั้งสองข้าง วางที่ใต้ตาตุ่ม แล้วปั่น10 ครั้ง เสร็จแล้ว ทำมือเป็นรูปบัวตูม ประคบไว้ที่ปลายเท้า ปั่น10 ครั้ง จากนั้นแตะบาล์มและครีม ชโลมให้ทั่วบริเวณฝ่าเท้าและหลังเท้า โดยใช้สองมือ ลูบสลับเข้าหาตัวผู้นวด ซึ่งในระหว่างการนวดนี้ จะมีการชโลมเป็นระยะระยะ เพื่อเพิ่มความหล่อลื่น เสร็จแล้ว ใช้มือทั้งสองข้าง ลูบสลับมือที่เอ็นร้อยหวายมาทางส้นเท้า ลูบเข้าหาตัวผู้นวด10 ครั้ง จากนั้นใช้หัวแม่มือทั้งสอง วางจรดกึ่งกลางส้นเท้าในลักษณะตั้งขึ้น นิ้วทั้งสี่ประคองอยู่ที่หลังเท้า ลูบจากส้นเท้าไปยังปลายนิ้วเท้า ทำซ้ำ10 ครั้ง จากนั้นวางนิ้วหัวแม่มือทั้งสองเกยกันที่ส้นเท้า นิ้วทั้งสี่อยู่ที่หลังเท้า แล้วดึงฉีกนิ้วหัวแม่มือออก พร้อมสลับนิ้วบน ล่าง ไล่จากส้นเท้าไปจนถึงเนินนิ้วเท้า แล้วไล่ลงทำซ้ำ5 ครั้ง แล้วใช้มือซ้าย จับปลายนิ้วเท้าตั้งประคองไว้ มือขวากำในลักษณะ มะเงกคว่ำครูดตั้งแต่เนินนิ้วเท้าลงไปจนถึงส้นเท้า ครูดลง10 ครั้ง แล้วใช้นิ้วหัวแม่มือขวาแตะยึดไว้ข้างเนินนิ้วหัวแม่เท้า แล้วใช้มะเงก คาดจากเนินนิ้วก้อย กลับมายังเนินนิ้วหัวแม่เท้า โดยใช้นิ้วหัวแม่มือขวาเป็นจุดหมุน ทำซ้ำ10 ครั้ง จากนั้นเลื่อนมะเงกไปยังคอนิ้วคาดคอนิ้วโดยเริ่มจากคอนิ้วก้อยมายังคอนิ้วหัวแม่เท้าคาดไปทางเดียวกันตลอดทำซ้ำ10 ครั้ง จากนั้นใช้มือซ้าย จับประคองหลังเท้า มือขวาประสานสอดนิ้วมือและนิ้วเท้า ใช้นิ้วหัวแม่มือขวา ครูดด้านข้าง โค้งอ้อมเนินนิ้วหัวแม่เท้า ทำซ้ำ10 ครั้ง